TikTok กรณีเจ้าของร้านทองยิงโจรตาย อย่าไปเถียงกันแบบปากเปล่าครับ ฟังผมอ่านประมวลกฎหมายอาญาซะก่อน มาตรา 68 ผู้ใดจำต้องกระทำการใดเพื่อป้องกันสิทธิของตน หรือของผู้อื่น ให้พ้นภัยอันตราย ซึ่งเกิดจากการประทุษร้าย อันละเมิดต่อกฎหมาย และเป็นภยันตรายที่ใกล้จะถึง ถ้าได้กระทำพอสมควรแก่เหตุ การกระทำนั้นเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมาย ผู้นั้นไม่มีความผิด มันมีเรื่องในคำพิพากษาศาลฎีกาคล้ายๆที่นายธนาธรถูกไอ้เคล็อกคอ แล้วสมมุติว่านายธนาธรยิงไอ้เคตาย ศาลฎีกาเคยพิพากษายกฟ้อง แต่ศาลอุทธรณ์บอกว่าการยิงไม่สมควรแก่เหตุ เห็นไหมครับท่านที่เคารพเจ้าของร้านทองก็จะเดือดร้อนเหมือนกันนะ มันอยู่ที่ศาล ชั้นต้น ชั้นอุทธรณ์และศาลฎีกา คำพิพากษาฎีกาที่ 822/2510 ป้องกัน ผู้ตายเป็นฝ่ายก่อเหตุขึ้นก่อนจำเลยไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายผู้ตาย จำเลยก็ไปล็อกคอ แล้วก็ยิงปืนขู่ จำเลยก็ ต้องยิงผู้ตายไปขณะนั้นเป็นเวลาชุลมุนย่อมไม่สามารถจะรู้ได้ว่ายิงนัดแรกแล้วถูกผู้ตายตรงไหน จึงต้องยิงซ้ำอีกนัดหนึ่งมิฉะนั้นจำเลยอาจถูกผู้ตายรัดคอจนหายใจไม่ออก จำเลยตัวเล็กกว่าทั้งอายุมากกว่าผู้ตาย ผู้ตายอาจแย่งปืนจำเลยแล้วใช้ปืนนั้นยิงจำเลยได้การกระทำของจำเลยเป็นการป้องกันพยานอันตรายพอสมควรแก่เหตุ อันนี้ศาลอุทธรณ์บอกว่า คนยิงผิดนะ จำคุก4 ปีนะเพราะ เกินสมควรแก่เหตุ ก็สู้กันในศาลฎีกาชนะ เอาอีกสักคำพิพากษาศาลฎีกาเลยครับท่านที่เคารพ ไอ้นี่เรื่องของ ที่ 865/2512 จำเลยก็ โมโห และโกรธผู้ตาย ที่ผู้ตายไล่หมูของจำเลย แล้วก็พยายามที่จะ ขึ้นไปทำร้ายจำเลยบนบ้าน เอาขึ้นไปทำร้ายจำเลยบนบ้าน จำเลยก็ห้ามแล้วว่าเฮ้ยมึงอย่าขึ้นมานะถ้าขึ้นมากูแทงมึงนะ ไอ้นี่ก็เอามีดไล่ฟันขึ้นไปจากบันไดขั้นที่2ไปขั้นที่3ในที่สุด เหลาไม้ไผ่ก็แทง คนตาย กว่าจะชนะนะครับว่าป้องกันโดยชอบสู้กันนานคำพิพากษาฎีกาที่ 865/2512 เห็นไหมผมค้นมาทั้งนั้นแหละเวลาผมจะเถียงอะไร ผมนี่อดีตหัวหน้าพนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองอดีตประธานอนุญาโตตุลาการ แต่สื่อมวลชนมันไม่เอาไปนำร่อง <laughs> มันชอบเอา